ราศีกุมภ์ Aquarius คนที่เกิดช่วงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สิบสี่ มีนาคม การงานครึ่งหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีสิ่งดีๆหลายอย่างเข้ามาอย่างต่อเนื่อง มีความสำเร็จเป็นรูปเป็นร่างให้เห็น การทำธุรกิจค้าขายจะเริ่มจับทางได้ หรืองานประจำจะมีโอกาสขยับขยายตำแหน่งดีขึ้น มีสังคมใหม่ๆ โดยเฉพาะงานด้านต่างประเทศ การติดต่อซื้อขาย การเป็นนายหน้าตัวแทนและงานออนไลน์จะยิ่งดี อีกทั้งยังหาอาชีพเสริมที่ดีเพิ่มได้อีกด้วย แต่การเจอสิ่งใหม่ๆ สังคมใหม่ๆ ในปีนี้ มีโอกาสเจอทั้งคนดีและไม่ดีปะปนกันไป อย่าไว้ใจใครง่ายๆ เพราะมีโอกาสถูกโกง สำหรับคนที่อยู่ในวัยเรียน หรือกำลังมองหาความรู้เพิ่มเติมจังหวะดวงส่งผลดีเช่นกันการเงิน มีเกณฑ์ดวงที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ปัญหาการเงินจะคลี่คลายลงตัว ในส่วนรายได้ถือว่าดี มีช่องทางหาเงินได้มากขึ้น มีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่ ถ้ามีการวางแผนการเงินและเก็บออมดีๆ จะเป็นปีที่มีเงินเก็บได้เป็นกอบเป็นกำ คนที่วางแผนต่อยอดการเงินหรือลงทุน ปีนี้มีโอกาสได้รับการอนุมัติกลับมาความรัก อยู่ในจุดที่ดวงดาวความรักขยับเดินหน้า ถ้าปีที่ผ่านมาความรักของคนโสดยังไม่คืบหน้า เชื่อว่าในปีนี้ความรักจะพัฒนาดีขึ้น สถานะเพื่อนมีโอกาสจะขยับกลายเป็นแฟน หรือบางคู่จะขยับจากแฟนกลายเป็นคู่ชีวิต มีการแต่งงานมั่นหมายกันในปีนี้ได้เลย ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้ว ยังมีเกณฑ์ความสัมพันธ์ที่ราบรื่นลงตัว มีปัญหาจุกจิกเล็กน้อยเข้ามาพอให้โต้เถียงกัน ถือว่าเป็นสีสันของชีวิตสุขภาพ โดยรวมยังมีสุขภาพกายและใจที่สมบูรณ์แข็งแรง แต่จะมีเกณฑ์เดินทางเยอะ เจอผู้คนมากหน้าหลายตา ต้องระวังทั้งเรื่องโรคระบาดและอุบัติเหตุ ยังคงต้องตั้งมั่นในความไม่ประมาท การ์ดอย่าตก การ์ดอย่าตก